สวัสดีค่ะปาปาภานะคะ กลับมาแล้วค่ะ และแล้วจะไม่เคยเปลี่ยนไป อะไรอย่างเงี้ยอ๋อฮะเสียงสดใสปะล่ากินอิ่มนอนหลับอีกแล้ว สนุกมากไปเชียงใหม่ อยากบอก เด็กๆน่ารักมากๆ เด็กอะคือบางคนรู้จักบางคนไม่รู้จัก พอเห็นสียางแบบสีนั้นสีนี้ใช่ปะก็กรีดกราดกันเลยอะเสียงดังเลยอะเวลาหอบยางเข้ามาในห้องนะ คือโห่พร้อมกันโดยแบบไม่ได้นัดหมายเลยอะ ยังประทับใจไม่ห่างหายนะคะ เดี๋ยวไปใหม่ โอกาสหน้าไปใหม่นะ โอเค เราก็จริงๆอะอยากทำนานแล้วนะ ดอกเนี่ย ดอกมะลิเนี่ย แต่ก็ไม่เท่าไหร่ไง แต่พอเราทำพวงมาลัยปุ๊บใช่ปะเราใช้ยางเยอะหนึ่งใช่ปะสองมันก็คือต้องใช้ความอดทนนิดนึงใช่ไหม เด็กบางคนแบบยางหมดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่ได้ทำกันไง พาก็เลยอยากทำเนาะ แต่ก่อนอื่นนะก็ต้องขอบคุณคุณเจนก่อนนะ เพราะว่าคุณเจนเป็นคนจุดประเด็นไอเดียนี้ให้กับพานะคะ ตั้งแต่อยู่เชียงใหม่แล้วก็พยายามส่งมา ส่งรูปมาส่งคลิปมานะคะ คุณเจนเขาก็ทำแล้วนะ ต้องขออภัยด้วยนะทำซ้ำนะ เพราะว่าก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ก็ยังโอเคอะค่ะ คลิปแรกพาก็ให้กำลังใจนะคะ ถ้ายังไงเนาะ โอ้อยากจะพูดเยอะแยะมากมาย ก็คืออย่างนี้ไม่น่าเล่นเลย <laughs> เล่นทำไมเนี่ย สรุปนะ แท่นยาวเป็นผู้ชนะ แท่นแทน จริงๆอะที่อยากใช้แท่นเล็กก็เพราะอะไรรู้ปะมันง่ายไง จริง อันนี้ยากกว่า อันนี้สะดวกสบายง่าย แต่ก็นะ มาอธิบายดอกกันดีกว่า มันเป็นชั้นถูกปะ อันเนี้ยทำ7ชั้น อันนี้ทำ8อันนี้ทำ9เนี่ย เพราะฉะนั้นตัวเขาจะเล็กจะใหญ่ไม่เท่ากันเห็นปะ อันนี้ทำ8ไง เพราะฉะนั้นควรจะเป็น8กำลังพอดี อันนี้นี่พาก็จะไปเอากีบของมันน่ะ ไม่ใช่ กีบ ใบเนาะ ไปเอาใบมาจากแบบ กีบดอกไม้อ่ะ ของฝรั่งเนาะ มันก็เลยได้เป็นแบบนี้ ส่วนตัวเนี้ยพาก็ทำเสริมเติมแต่งเข้าไปบอกเลยนะ มันต้องใช้กาวร้อนนะติดอ่ะ มันไม่ยอมติดให้ง่ายๆนะคะ กาวอื่นอ่ะ อันเนี้ย ก็คงต้องเอามาขายนะ ถ้าใครอยากซื้ออ่ะ มันก็มีเป็น2รูปแบบแบบเนี้ย อันนี้ก็กะว่าจะทำติดกันตอนแรกกะว่าจะไม่มีอีตัวนี้ไง เพราะฉะนั้นมันก็จะดูล้นๆไปปะ ให้แบบ ให้คุณแม่ไปแบบนี้ก็ได้นะ ก็ให้เขาตั้งโชว์ก็ได้นะ แล้วแต่สะดวกเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ พาก็ เอาแท่นออกเป็นชิ้นๆเลย จริงๆเราใช้แค่2พอ รูปแบบแท่นอะ จริงๆด้านไหนก็ได้ มันต้องทะลุออกมาไงจริงๆแล้วอะเนี่ย ก็คือมันต้องทะลุช่องตรงกลางเนี้ยตรงกลางเนี้ยถูกปะ เหมือนอันนี้ไงอันนี้มันก็จะแบบพอดีเห็นปะอันนี้มันจะกว้างไปถ้าสมมุติเราจะมาทำแคบแบบนี้ถูกปะมันก็แคบไปมันก็จะแบบว่าพอหลายๆชั้นเข้าอ่ะมันดันลงไปข้างล่างไม่ได้แล้วไง ก็อย่างนี้แล้วกันเนาะห่างๆอย่างนี้เลยอ่ะ สามารถไง อ่ะ แบบนี้นะใส่แค่2อันก็พอ กดลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็คงต้องใช้กระดาษปากกาอีกปะ1 ถึง 8นะ เหมือนเดิมเลย ก็เดี๋ยวกันลืมไงถูกปะ ขาหนึ่งไม่ใช้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวต้องใช้นะต้องทำใบทำใบก็ต้องทั้งหมดเลยจริงๆทำใบก็ต้องใช้อันนี้อันนี้ซับซ้อนมากเลยทำใบอ่ะอย่าเลย โอเค นี่นะ เริ่มเลยเนาะ ก็ ได้หมดอ่ะจริงๆอ่ะจะด้านไหนด้านไหนอ่ะตรงเนี้ยจะหันไปด้านไหนก็ให้มันเป็นทิศทางเดียวกันก็ได้หมดนะคะ เริ่มเลยนะ ยางซิลิโคนนะคะ ก็มัดก่อน ก็หมุนไปเลข8ไปนู่นเลยนะเห็นปะมันก็จะไกลไปแล้วมันก็จะตรึงค่อนข้างตรึงนิดนึง ตรึงมากๆเลยแต่มันก็ได้อยู่ค่ะไม่ขาดพาลองแล้ว ก็คือหมุนไปเรื่อยๆค่ะทั้งหมด6ขา แบบนี้พอเราถนัดด้านไหนใช่ไหมเราก็หมุนแท่นไปเลย มันเกี่ยวไม่ขึ้นจริงๆถ้าเป็นยางธรรมดาบิดแล้วหมุนชิมครีมได้เลยนะ อันนี้มันเป็นยางซิลิโคนไงมันเลยแบบ ต้องข่มขืนและยืนยิ้มนิดนึง อ่ะอย่างนี้ หมุนไปอย่างนี้ใช่ปะก็ท่านี้ง่ายเลยเห็นปะชิลมากเนี่ยอย่างนี้อันนี้1 2 3 4 5 6ตรงนี้เป็น6พอดีเห็นปะอย่างเงี้ย เอาเลยใครมีแท่นเล็กจัดแท่นเล็กเลยนะ เขาต้องทำเพื่อชาติ อ่ะนี่แล้วก็หมุนมานี่เลย F เป็นเลข8หมดเลยนะคะชั้นแรกอ่ะ อ้าว ไม่ต้องรักกันมากก็ได้นะคะออกมาหาป้าภามาF ใช้ยางกี่เส้นเหรอเดี๋ยวต้องมีคนถามอีกแน่เลยช่วยกันนับไหม อันนี้มันเท่าไหร่ละ1 2 3 4 5 6ก็6อ่ะ ตกคณิตด้วยดิ ก็6คูณ8เอาช่วยกันคิดสิ6คูณ8ได้เท่าไหร่48อือฮึแหมทำแกล้งทำเป็นโง่ไงสต็อปคลิปไปคิดมาเรียบร้อย <laughs> อันนี้ชั้นที่1นะ เราก็ใส่ชั้นที่2ใส่เข้าไปแบบนี้เลย แตะกันหมด จุกจุก อย่างนี้ อย่างนี้ และอย่างนี้2ขีดเนาะ หยิบผิด1กับ2นะคะโอเค ไม่ไกลอ่ะง่ายๆชิวๆอ่ะ เราก็พยายามใช้ด้านนี้เนี่ยด้านที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะได้ควักเข้าไปได้ถูกปะถ้ามันเป็นด้านนู้นมันก็ควักไม่ได้ไง เดี๋ยวดูกันก่อนอย่าเพิ่งมันสีขาวไปหมด ดูสิ ทั้งหมดตอนนี้มี2 4 6มีทั้งหมด6เส้นนะก็ควักทั้งหมด4เหลือไว้แค่2เหลือไว้2หมดเลยค่ะ ข้างล่างมีเท่าไหร่ จัดเข้าไปใส่เข้าไป มันจะตึงนิดนึงนะซิลิโคนอะจะยกทีละ2ก็ได้พายกทีละ2นะ อ่ะ2แล้วก็อีก2ค่ะ เหมือนกันค่ะใครยกอันไหนได้ก็ยกไปก่อนเพราะว่ามันจะตึงแค่ชั้นแรกนะ อือฮึ โอ้โหตึง ตึงตรึดเลยอะเกือบจะขาดก็ไม่ขาดนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ พอมันเริ่มหย่อนมาใช่ปะมันก็จะไม่ค่อยตึงแล้วนะคะ ยกมาหมดเลยค่ะ ให้เหลือ2นะไม่งงกันนะ มี6เอาข้างล่างขึ้นมาทั้งหมด4ให้เหลือ2นะ ได้ละ2ละโอเคเห็นปะมันก็ตึงแค่รอบแรกต่อไปมันก็โอละ เอาเข้าจริงๆแท่นใหญ่มันก็เห็นปะ มันตึงแค่รอบแรกแล้วมันก็จะมีช่องว่างให้เขาอย่างนี้ไง อ่ะใส่เข้าไปอีก ด้านนี้แล้วกันนะ เห็นไหมมันจะใส่ด้านไหนก็ได้นะไม่ซีเรียสเลยจะไปใส่ด้านนู้นกลับมาควักด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยขอให้มันแตะกันก็พอไม่หลุดออกจากกันนะคะมันก็จะเป็นของมันได้ อ่ะได้ละขีดเนาะ3ยกขึ้นมาทีนี้มันจะเหลือแค่4แล้วนะคะก็เป็น2แล้วก็เหลือ2เหมือนเดิมค่ะ เห็นนะเห็นของตัวเองนะ ของพาคงมองไม่ค่อยเห็นนะคะพื้นขาวแล้วก็ยางขาว มองไม่ชัด อ่ะกดลงไป ต่อเลยนะคะ ใส่เข้าไปเรื่อยๆใช้ยางไม่กี่เส้นนะ ใครจะไปทำขายก็ได้นะ แล้วแต่เลย ขีดนะคะ เหมือนเดิมนะคะ2 2สีอ่ะเอาสีอะไรก็ได้นะแต่จริงๆอ่ะสีขาวสวยสุดลองแล้วไงนั่นน่ะ วางเขาลงไปเหมือนเปเลยเอ๊ะ ถ้ามันจะเพลินๆนี่ก็จะหลับนะก็จะชวนหลับนะคนทำก็ พูดสิคะพูดอย่างเงียบเงียบแล้วจะหลับ อ่ะ5 2เหมือนเดิมนะ แล้วเป็นไงนางฟ้าเปิดตัวไปแล้วเป็นไงหน้าตา หน่วยก้านพอได้ปะจะไปนี่ถ้าไม่ติดธุระทำคลิปนี่ไปเป็นมิสยูนิเวอร์แล้วนะเนี่ยเวอร์อะไรแค่นั้นแหละ ช้างน้ำเหรอไม่เอานะไม่ควรใครพูดอะไร อ่ะต่อชั้นต่อไป เห็นไหมแป๊บเดียวก็ใกล้เสร็จแล้วนะเนี่ย6แล้ว นิดเดียวเอง อ๋อมันต้องมีใบอีกเนาะ <laughs> กะว่าเดี๋ยวคลิปแป๊บเดียวนะ ไม่แป๊บนะมีใบอีก2ข้างนะ ต้องทำให้ดูทั้ง2ข้างเลยปะ มี2ไหมเนี่ยอันไหนไม่แน่ใจพลิกดูได้เลยนะ โอเค เสร็จละ7ค่ะ ของใครของมันได้เลยนะไอ้ที่ขีดเนี่ยไม่ต้องมาทำตามพานะ2ปะ กดลงไป รอบสุดท้ายแล้วนะ พูดถึงรอบสุดท้าย พาไปคิดถึงว่าถ้าเราใช้เป็นเปลือกเขาเป็นสีเขียวมันจะเป็นยังไงไง มันก็ไม่ได้นะ จะไปใช้แบบตอนสุดท้ายนี่กะว่าจะเอาเป็นสีเขียวใช่ปะก็ไม่ได้ เนี่ย8แล้วนะ เดี๋ยวเอาให้ดูแป๊บนึง8เนี่ยพอใช้ก้นมันเป็นสีเขียวเห็นปะ ตรงนี้มันก็กลายจะเป็นเกสรสีเขียวไงพาก็เลยคิดอีกอย่างนะ สมมุติว่าเราอยากได้เกสรข้างในเป็นสีเหลืองเราก็ใส่สีเหลืองตอนปิดท้ายตอนเนี้ย แทนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นปะ ยังไงก็ต้องขาวล้วนอะไปคิดไอเดียเพิ่มเติมไง ว่าถ้าสมมุติเราทำเป็นก้นปิดก้นเหมือนตอนที่เราทำอุบะอะมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนกันนะ เสร็จแล้ว อีตอนเก็บเนี่ยแหละ ใครก็ได้ ซอยแน่ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเก็บกันแล้วนะ เก็บก็มั่วๆอีกแล้วอะเอาไงดี จะเก็บด้านไหนยังไง ตอนที่คุณเจนทำอะไม่ได้ดูไง ไม่ได้สนใจด้วยไง เขาเก็บยังไงนะ อ่ะ เราก็เก็บตามเราเลยแล้วกันเนาะ จริงๆอะพาลองเอาอันนี้มาใส่อันนี้ อันนี้มาใส่อันนี้ อันนี้มาใส่อันนี้แล้วนะ มันก็ไม่ค่อยสวยอะมันต้องโยงไปโยงมาปะ งั้นเราโยงงี้เลยไหม อย่างนี้ อย่างนี้ เนาะ คนสอนก็ เอาโยงแค่นี้ก็พอใกล้ๆ อย่างนี้ใช่ปะ เราก็เอาสองเส้นนั้นอะทบขึ้นมา เอาอันนี้โยงมาอันนี้ไกลไปปะ สองเส้นนั้นขึ้นมา สองเส้นเลยนะ ให้มันเหลือ3ค่ะ เอานี้ไม่ใส่นี้ คุณเจนบอกงั้น ฮะ มันไกลไปปะ อย่างนี้แหละ ถูกแล้ว มันก็สวยเอง มั่วที่ไรสวยทุกที แล้วก็เอามารวมกันที่เสาเดียวกัน ก็ดูและนาดเขานะ ก็ทำไปเลย จะกลับหัวกลับหางไงก็ได้ ของเราไม่เป็นไร เราก็ใช้เส้นเดียวนะ เก็บ สีขาวเหมือนเดิมนะคะ แล้วแต่ถนัดเลยนะ มองเห็นปะ